รางวัลทุกรางวัลที่ได้มานะครับมันเป็นเครื่องหมายวัดความสามารถและก็วัดคุณภาพด้วย การที่เราได้รางวัลอย.ควอลิตี้ อวอร์ด ทางสวนถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติยิ่งนะครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเรามีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย.ควอลิตี้ อวอร์ด เป็นรางวัลหนึ่งที่ส่งเสริมผู้ประกอบการในการรับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ มาตรฐานของผู้ประกอบการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
สวนอาทิตย์เราเหมือนกับโลโก้ของสละในภาคใต้ครับในมุมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวที่นี่เราจัดเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเราได้เป็น50สวนต้องชมของกรมส่งเสริมการเกษตรได้รับเครื่องหมายมาตรฐานการท่องเที่ยวได้รับมอกสการท่องเที่ยวที่นี่เราให้เที่ยวฟรีให้กินฟรีแล้วเขาจะตอบแทนเราโดยการให้อาหารสัตว์โดยการซื้อสินค้าที่เป็นของฝากของเราครับ หลังจากเราทำสวนสละได้ระยะหนึ่งเราก็เริ่มก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์สละในจำนวน100ผลจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถจะขายสดได้แทนที่เราทิ้งเราก็เพิ่มมูลค่าโดยการนำไปแปรรูปส่วนเราใช้วัตถุดิบที่เราผลิตเองซึ่งมีความปลอดภัยเนื่องจากเราดูแลตามระบบ GAP จนได้ GAP ดีเด่นแห่งชาติโรงงานเราได้รับเครื่องหมายรับรองอย.เรียบร้อยและที่สำคัญที่สุดสวนเรารักษาสิ่งแวดล้อมแม้แต่น้ำที่ทิ้งจากสวนก็มีบ่อพักถึง 6-7 บ่อน้ำรดต้นสละต้องสะอาดและก็ต้องปลอดเชื้อด้วยเราก็นำปลามาเลี้ยงส่วนใหญ่ก็เป็นปลากินพืชนะครับเพื่อกำจัดวัชพืชที่อยู่ในน้ำ
การทำสละลอยแก้วนะคะ ต้องเลือกสละสุมาลีนะคะ ที่มีอายุประมาณ 7 เดือนนะคะ เราจะนำเข้าโรงงานเพื่อจะให้พนักงานเนี่ยทำการคัดแยกผลที่เสียและลีบออกก่อนนะคะ แยกลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็ลูกใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อปอกแล้วก็ทำความสะอาด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปสู่ห้องควานนะคะ ก็จะมีพนักงานทำการควานเมล็ดออกนะคะ เนื้อที่ได้เนี่ยเราก็จะนำเข้าสู่ห้องปรุงนะคะ จากนั้นทำน้ำเชื่อมก่อน เป็นน้ำเชื่อมที่ใช้แช่ตัวเนื้อสละนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำน้ำเชื่อมอีกหม้อหนึ่งเพื่อเป็นการลวกฆ่าเชื้อที่เดือดประมาณ100 องศานะ ลวกประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ทิ้งไว้ประมาณ 8 ชั่วโมง หลังจากนั้นตักเนื้อใส่ในถ้วยบรรจุภัณฑ์แล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ลำเลียงเข้าสู่ห้องเย็นค่ะ
มีหลายหน่วยงานมากครับที่เข้ามาช่วยสวนสาธิตแต่ถ้าเรื่องของสาธารณสุขนั้นก็คือหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามาเริ่มต้นในการแนะนำว่าทำไงให้ได้อย.นะครับตั้งแต่การออกแบบโรงงานขั้นตอนการก่อสร้างเข้ามาบ่มเพาะอยู่ตลอดเวลาครับรางวัลอย.ควอลิตี้ อวอร์ดมันเป็นเครื่องหมายการวัดความปลอดภัยความมีคุณภาพของสวนอาทิตย์เราทำให้เราได้ลูกค้าอีกมากมายนะครับ รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แล้วก็ปราชญ์ของแผ่นดินเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติแล้วก็รางวัลอย.ควอลิตี้ อวอร์ด
ผมอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเข้ามาสู่กระบวนการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในการที่จะพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรให้มีการรับรองว่าเราผ่านรางวัลอย. Quality Award กิจกรรมของ Social Enterprise ต่างๆ มันจะกลับมาในธุรกิจของท่าน และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะได้มีตัวเลือกสำหรับการบริโภคสิ่งที่มีความปลอดภัย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ